น้ำหนึ่งขอส่องก่อนว่าไม้ถ่ายหรือเปล่าซีนนี้นะคะ เดี๋ยวจะแบบ ชวนไม้มา แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนถ้าไม้มีถ่ายเราก็ไปป่วนไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะคะ
เห็นเขาเรียกอยู่ไม่รู้ว่าซีนนี้ใครเข้าบ้าง ตอนนี้ก็คือถ่ายไปได้หลายซีนแล้วก็ซีนนี้ไม่มีถ่ายนะคะก็เลยว่างนะคะ เลยแวะมา Live แป๊บหนึ่ง เขาไปถ่ายไกลเหรอ อยากเล่น ROV ให้ดู อุ้ยถ้าเราเล่นให้ดูทุกคนก็รู้สิว่าเราชื่ออะไรในเกม เดี๋ยวแบบคนที่เจอเราก็จะแบบอุ้ยทำไมเล่นแย่จังเล่นห่วยจัง มองไม่เห็นแล้วไหมอุ้ยไม่ได้เข้าแน่เลยไปปวดไมค์ สวัสดีค่ะ ไม่มีนะปวดไมค์ดีกว่า เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ ถ่ายเหรอ น่าจะถ่ายหรือเปล่านะ หายไปแล้วอ่ะทุกคน ทุกคนเราหาไม่เจอ นางไปถ่ายเหรอ แป๊บนึงนะคะ ซีนนี้มีใครบ้างเนี่ย น่าจะมีถ่ายแน่เลยอ่ะเมื่อกี้ยังนั่งอยู่เลยอ่ะ เขานั่งรถตู้กันไปถ่ายนะคะ เอ้าอยู่ไหมอยู่ไหม อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะคะ ขอสามท่า หนึ่ง หนึ่งอะไรดีหนึ่ง สอง สาม คุณเชิดสวัสดีค่ะแต่วันนี้เป็นคุณวิมาลานะคะไม่ใช่คุณเฉิด ทุกคนทำอะไรกันอยู่คะวันนี้ ก่อนนะ คือว่านั่งปกติก็ไม่ได้อีกเพราะว่าวางโทรศัพท์เอียงมาก ดูกันแบบเอียงๆไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้ไหม สะดวกกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวจะเอาไมค์ มาพูดคุยด้วย